ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีชายชราคนหนึ่งชื่อลุงเสือ เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆที่ปลายหมู่บ้าน ลุงเสือเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะคนขี้เหนียว ที่สุดในละแวกนั้น เขาใช้ชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์จนเกินพอดี แม้แต่อาหารก็กินแต่น้อย เสื้อผ้าก็ใส่จนขาดวิ่น ไม่ยอมซื้อใหม่ ทุกวันลุงเสือจะตื่นแต่เช้ามืด เดินลงไปที่แม่น้ำ เพื่อหาปลาและเก็บผักริมตลิ่ง เขาทำเช่นนี้มาเป็นเวลาหลายสิบปี จนร่างกายผอมแห้งและหลังข้อมอง แต่ดวงตาของเขายังคงเป็นประกาย ด้วยความโลภและความกลัวว่าจะสูญเสียทรัพย์สินที่สะสมมา วันหนึ่ง ขณะที่ลุงเสือกำลังเดินกลับบ้าน พร้อมกับปลาตัวเล็กๆสองสามตัวในตะกร้า เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือแว่วมา เสียงนั้นมาจากเด็กหญิงตัวน้อยที่กำลังร้องไห้อยู่ริมทาง เธอบอกว่าหลงทางและไม่รู้จะกลับบ้านอย่างไร ลุงเสือชะงักเท้า เขามองเด็กหญิงตัวน้อยด้วยความลังเล ส่วนลึกในใจเขารู้สึกสงสาร แต่ความขี้เหนียวก็กัดกินหัวใจของเขา เขาคิดว่าถ้าช่วยเหลือเด็กคนนี้ อาจต้องเสียเวลาและอาหารที่หามาได้ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินผ่านไป โดยไม่สนใจคำร้องขอของเด็กหญิง คืนนั้น ลุงเสือนอนไม่หลับ เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงดังก้องในหัวของเขา เขาพยายามปัดความรู้สึกผิดออกไป แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ภาพใบหน้าเปื้อนน้ำตาของเด็กน้อยยังคงติดตาเขา วันต่อมา ลุงเสือออกไปหาปลาตามปกติ แต่วันนี้เขาโชคไม่ดีเลย ไม่ว่าจะทอดแก่ครั้งก็ไม่ได้ปลาสักตัว ท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ฝนเริ่มตกปรอยๆ ลุงเสือรู้สึกหงุดหงิดและผิดหวัง เขาตัดสินใจกลับบ้านทั้งๆที่ตะกร้ายังว่างเปล่า ขณะที่เดินกลับ สายตาของเขาเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง สะท้อนแสงอยู่ใต้พุ่มไม้ริมทาง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาเข้าไปดูใกล้ๆ และพบว่ามันคือถุงผ้าเก่าๆใบหนึ่ง ลุงเสือหยิบถุงขึ้นมาด้วยมือที่สั่นเทา เมื่อเปิดออกดู เขาถึงกับตกตะลึง ข้างในเต็มไปด้วยเหรียญทองคำที่ส่องแสงระยิบระยับ หัวใจของลุงเสือเต้นรัว เขารีบมองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวง กลัวว่าจะมีใครเห็น แล้วรีบเก็บถุงทองคำซ่อนไว้ใต้เสื้อ ก่อนจะรีบเดินกลับบ้านอย่างรวดเร็ว ไม่สนใจฝนที่เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงกระท่อม ลุงเสือรีบปิดประตูและหน้าต่างทุกบาน เขานั่งลงบนพื้น และเทเหรียญทองคำออกมานับอย่างตื่นเต้น ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความโลภ นี่คือทรัพย์สมบัติที่มากกว่าที่เขาเคยมีในชีวิต คืนนั้น ลุงเสือไม่ได้นอน เขานั่งเฝ้าถุงทองคำทั้งคืน คอยฟังเสียงแปลกๆรอบกระท่อม กลัวว่าจะมีใครมาขโมย เขาคิดถึงสิ่งที่จะทำกับทองคำพวกนี้ วาดฝันถึงชีวิตที่สุขสบาย แต่ในขณะเดียวกัน ความกลัวก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ กลัวว่าจะมีคนรู้ กลัวว่าจะถูกโจรปล้น วันรุ่งขึ้น ลุงเสือตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเหนื่อยล้า แต่เขาก็ยังไม่วายนับทองคำอีกครั้ง ก่อนจะซ่อนมันไว้ใต้พื้นกระท่อม เขาออกไปหาปลาเหมือนทุกวัน แต่ใจไม่ได้อยู่กับเนื้อกับตัว คิดถึงแต่ทองคำที่ซ่อนไว้ที่บ้าน ขณะที่เดินกลับ ลุงเสือได้ยินเสียงคุยกันของชาวบ้านสองคน พวกเขากำลังพูดถึงเด็กหญิง ที่หายตัวไปเมื่อวานนี้ ลุงเสือชะงักหัวใจเต้นแรง เขานึกถึงเด็กหญิงที่เขาทิ้งไว้ริมทาง ความรู้สึกผิดเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่เขาก็รีบสลัดมันทิ้งไป คิดว่าตอนนี้เขามีทองคำมากมาย ไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องของคนอื่น วันต่อมา ข่าวการหายตัวไปของเด็กหญิงแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างออกตามหา แต่ลุงเสือยังคงอยู่แต่ในกระท่อม ไม่ยอมออกไปไหน เขากลัวว่าถ้าออกไป ใครสักคนอาจจะเข้ามาในบ้าน และพบทองคำของเขา คืนนั้น ฝนตกหนัก ลมพัดแรง ลุงเสือนั่งอยู่มุมห้อง กอดถุงทองคำไว้แน่น เสียงฟ้าร้องและสายฝนทำให้เขาสะดุ้งทุกครั้ง ความหวาดระแวงเริ่มทำให้เขาเห็นภาพหลอน เขาคิดว่าได้ยินเสียงฝีเท้ารอบบ้าน เห็นเงาคนผ่านหน้าต่าง แต่เมื่อลุกไปดู ก็ไม่พบอะไร วันแล้ววันเล่า ลุงเสือใช้ชีวิตอยู่ในความหวาดกลัว เขาไม่กล้าออกไปไหน ไม่กล้าพูดคุยกับใคร อาหารที่เคยหามาได้เริ่มหมดลง แต่เขาก็ไม่กล้าออกไปหาอาหารใหม่ ทั้งๆที่มีทองคำมากมาย แต่เขากลับไม่กล้าใช้มัน กลัวว่าคนอื่นจะสงสัย ในขณะเดียวกัน ความทุกข์ก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของลุงเสือ เขานอนไม่หลับกินไม่ได้ ภาพของเด็กหญิงที่เขาทอดทิ้งยังคงหลอกหลอนเขา เสียงลมหวีดหวิวยามค่ำคืนฟังดูเหมือนเสียงร้องไห้ของเด็ก ความรู้สึกผิดและความกลัวกัดกินจิตใจของเขา วันหนึ่งขณะที่ลุงเสือนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง เขาเห็นภาพที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น ภาพที่ลุงเสือเห็นคือเด็กหญิงคนเดิมที่เขาทอดทิ้งไว้ เธอยืนอยู่ตรงหน้าบ้านของเขา ใบหน้าซีดเซียว เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง ดวงตาที่เคยสดใสบัดนี้กลับดูว่างเปล่าและเศร้าหมอง ลุงเสือรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด เขาลังเลว่าควรจะทำอย่างไร ส่วนหนึ่งอยากจะเปิดประตูออกไปช่วยเหลือ แต่อีกส่วนก็กลัวว่าถ้าทำเช่นนั้น ความลับของเขาอาจจะถูกเปิดเผย ในที่สุดความกลัวก็ชนะ ลุงเสือตัดสินใจซ่อนตัวอยู่ในบ้าน หลบอยู่หลังผ้าม่านเก่าๆ มองดูเด็กหญิงผ่านช่องเล็กๆ เขาเห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานาน ก่อนจะค่อยๆเดินจากไปอย่างเชื่องช้า ภาพนั้นตราตรึงอยู่ในความทรงจำของลุงเสือ ทำให้เขานอนไม่หลับอีกหลายคืน วันต่อมา ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน มีคนบอกว่าเห็นวิญญาณของเด็กหญิงที่หายตัวไปๆ เดินวงเวียนอยู่แถวบ้านของลุงเสือ บ้างก็ว่าได้ยินเสียงร้องไห้ในยามค่ำคืน ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว และพากันหลีกเลี่ยงที่จะเดินผ่านบ้านของลุงเสือ ลุงเสือได้ยินเรื่องเหล่านี้ และยิ่งทำให้เขาหวาดกลัวมากขึ้น เขาไม่กล้าออกจากบ้าน แม้แต่จะไปซื้อข้าวของจำเป็น อาหารในบ้านเริ่มหมดลงเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังไม่กล้าใช้ทองคำที่มี ด้วยกลัวว่าจะมีคนสงสัย คืนหนึ่ง ขณะที่ลุงเสือนั่งเฝ้าถุงทองคำอยู่ในความมืด เขาได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ หัวใจของเขาเต้นรัว เหงื่อเย็นๆไหลออกมาตามขมับ เขาพยายามนั่งนิ่งๆ หวังว่าคนที่มาจะคิดว่า ไม่มีใครอยู่บ้านและจากไป แต่เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิม ตามด้วยเสียงเรียกแผ่วๆลุงเสือ ลุงเสือ เสียงนั้นฟังดูคุ้นหู เป็นเสียงของเด็กหญิงคนเดิม ลุงเสือรู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เขาอยากจะตะโกนไล่ให้เธอไป แต่ก็ทำไม่ได้เพราะกลัวว่าจะมีคนได้ยิน เสียงเคาะและเสียงเรียกดังขึ้นเรื่อยๆ ลุงเสือปิดหูแน่น พยายามไม่สนใจ แต่ยิ่งทำเช่นนั้น เสียงก็ยิ่งดังก้องอยู่ในหัวของเขา ในที่สุดเขาทนไม่ไหว ลุกขึ้นเดินไปที่ประตูอย่างสั่นเทา มือที่จับลูกบิดประตูเย็นเฉียบ เขาค่อยๆเปิดประตูออก แต่เมื่อประตูเปิดออก กลับไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น มีเพียงลมเย็นๆพัดเข้ามา ลุงเสือมองไปรอบๆด้วยความสับสน เขาก้าวออกไปนอกบ้านเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ แต่ความงามของมันกลับทำให้ลุงเสือรู้สึกหดหู่ ขณะที่กำลังจะหันกลับเข้าบ้าน ลุงเสือสังเกตเห็นรอยเท้าเล็กๆบนพื้นดินหน้าบ้าน รอยเท้านั้นนำไปสู่ป่าทึบด้านหลังบ้าน หัวใจของเขาเต้นแรง เขารู้ว่าไม่ควรตามไป แต่บางอย่างในใจกลับผลักดันให้เขาก้าวเท้าตามรอยนั้นไป ลุงเสือเดินเข้าไปในป่า ต้นไม้สูงใหญ่บดบังแสงจันทร์ทำให้รอบข้างมืดสลัว เขาพยายามมองหารอยเท้า แต่ก็แทบจะมองไม่เห็นอะไรในความมืด เสียงใบไม้ไหวและเสียงสัตว์ป่าทำให้เขาสะดุ้งตลอดเวลา เดินไปได้สักพัก ลุงเสือก็เริ่มรู้สึกหลงทาง เขาหันกลับไปมองทางที่เดินมา แต่ก็ไม่เห็นแสงไฟจากบ้านของตัวเองอีกแล้ว ความกลัวเริ่มครอบงำจิตใจ เขาคิดถึงถุงทองคำที่ทิ้งไว้ที่บ้าน กลัวว่าจะมีใครเข้าไปขโมย ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วๆ ดังมาจากที่ไกลๆ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของเด็กหญิง ลุงเสือรู้สึกขนลุกซู่ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะเดินตามเสียงนั้นไป เขาเดินลึกเข้าไปในป่าเรื่อยๆ ผ่านพุ่มไม้หนาทึบข้ามลำธารเล็ก ฮ่าฮ่าในที่สุดเขาก็มาถึงทุ่งหญ้าเล็กๆกลางป่า แสงจันทร์ส่องลงมาเป็นลำแสงอ่อนๆ ทำให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น และตรงกลางทุ่งหญ้านั้น เขาเห็นร่างของเด็กหญิงยืนอยู่หันหลังให้เขา ลุงเสือยืนนิ่งอยู่ที่ขอบทุ่งหญ้า ไม่กล้าเข้าไปใกล้ เขาเรียกเบาๆหนู หนูเป็นใคร แต่เด็กหญิงไม่ตอบ เธอค่อยๆหันมา และสิ่งที่ลุงเสือเห็นทำให้เขาแทบลืมหายใจ ใบหน้าของเด็กหญิงที่หันมา ไม่ใช่ใบหน้าที่ลุงเสือคาดหวัง แทนที่จะเป็นใบหน้าน่ากลัวหรือโกรธแค้น กลับเป็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความผิดหวัง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ไม่มีหยดน้ำตาไหลออกมา ลุงเสือรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด เขาอยากจะเดินเข้าไปหา เธอมองดูเด็กหญิงที่ยืนอยู่กลางทุ่งหญ้า ทำไมค่าเสียงของเด็กหญิงดังขึ้น เบาแผ่วแต่ชัดเจน ทำไมลุงถึงไม่ช่วยหนู คำถามนั้นเหมือนคมมีดที่ทิ่มแทงหัวใจของลุงเสือ เขาพยายามหาคำตอบ แต่ก็ไม่มีคำตอบใดที่ฟังดูสมเหตุสมผล ในที่สุด เขาก็พูดออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ลุง ลุงขอโทษ ลุงไม่ควรทิ้งหนูไว้ เด็กหญิงยังคงยืนนิ่ง ไม่ขยับเข้ามาใกล้ ลุงรู้ไหมว่าหนูต้องทนทุกข์ทรมานแค่ไหน หนูหิวหนูกลัวหนูเจ็บ เสียงของเธอแผ่วลงเรื่อยๆ แต่สิ่งที่ทำให้หนูเจ็บปวดที่สุดคือการถูกทอดทิ้ง ลุงเสือรู้สึกน้ำตาไหลออกมา เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้น ความรู้สึกผิดท่วมท้นหัวใจ ลุงขอโทษลุงขอโทษจริงๆ ลุงเป็นคนเห็นแก่ตัว ลุงคิดถึงแต่ตัวเอง เด็กหญิงค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเธอทำให้หญ้ารอบๆเหี่ยวเฉาลง ลุงรู้ไหมว่าทำไมหนูถึงมาหาลุงเธอถาม ลุงเสือส่ายหน้า เขาไม่กล้าสบตากับเด็กหญิง หนูมาเพื่อให้โอกาสลุงเธอพูดต่อ โอกาสที่จะแก้ไขความผิดพลาด คำพูดนั้นทำให้ลุงเสือเงยหน้าขึ้นมอง เขาเห็นมือของเด็กหญิงยื่นมาตรงหน้า ลุกขึ้นเถอะค่ะเธอพูด เรามีงานต้องทำ ด้วยความลังเล ลุงเสือค่อยๆยื่นมือออกไปจับมือของเด็กหญิง ทันทีที่มือทั้งสองสัมผัสกัน โลกรอบตัวก็เปลี่ยนไป ทุ่งหญ้าหายไป แทนที่ด้วยภาพของหมู่บ้านที่คุ้นเคย ลุงเสือมองไปรอบๆ ด้วยความสับสน เขาเห็นตัวเองยืนอยู่ที่ถนนในหมู่บ้าน ตรงจุดที่เขาเคยทิ้งเด็กหญิงไว้ นี่มัน เขาพึมพำ ใช่ค่ะเด็กหญิงตอบ เราย้อนเวลากลับมา นี่คือโอกาสของลุงที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด ลุงเสือมองไปที่มือตัวเอง มันไม่ใช่มือเหี่ยวย่นของคนแก่อีกต่อไป แต่เป็นมือที่แข็งแรงเหมือนตอนที่เขายังหนุ่ม เขาสัมผัสได้ถึงพลัง และความกระปรี้กระเปร่าที่ไม่ได้รู้สึกมานาน ลุงมีเวลาหนึ่งวันค่ะเด็กหญิงพูด หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ทำในสิ่งที่ถูกต้อง และช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ลุงเสือพยักหน้า ความกลัวและความโลภที่เคยครอบงำจิตใจเขา มาตลอดหลายวันที่ผ่านมาเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง เขาเริ่มต้นด้วยการเดินไปที่บ้านของตัวเอง หยิบเงินเก็บที่ซ่อนไว้ใต้พื้นบ้านออกมา แม้จะไม่ใช่ถุงทองคำ แต่ก็เป็นเงินเก็บที่เขาสะสมมาตลอดหลายปี เขาแบ่งเงินออกเป็นหลายส่วน ส่วนแรก เขานำไปบริจาคให้กับวัดในหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการซ่อมแซมโรงเรียนที่กำลังทรุดโทรม ส่วนที่สอง เขานำไปมอบให้กับครอบครัวยากจนในหมู่บ้าน ช่วยให้พวกเขามีอาหารกินและเสื้อผ้าใส่ ระหว่างทางเขาพบเด็กชายตัวน้อยที่กำลังร้องไห้ เพราะลูกโป่งหลุดลอยไป ลุงเสือไม่ลังเลที่จะซื้อลูกโป่งใหม่ให้ เขาเห็นรอยยิ้มของเด็กชายและรู้สึกอิ่มเอมใจ ต่อมา เขาพบคุณยายที่กำลังพยายามยกถังน้ำหนักน้ำหนักกลับบ้าน ลุงเสือรีบเข้าไปช่วยยกให้ แม้ว่าจะต้องเดินไกลและเหนื่อย แต่เขาก็รู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือ เมื่อใกล้เย็น ลุงเสือได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ เขารีบวิ่งไปดูและพบว่า มีเด็กตกลงไปในบ่อน้ำลึก โดยไม่คิดถึงความปลอดภัยของตัวเอง ลุงเสือกระโดดลงไปช่วยเด็กคนนั้นขึ้นมา ทุกการกระทำของลุงเสือในวันนั้น เต็มไปด้วยความเมตตาและเสียสละ เขารู้สึกเหมือนได้ค้นพบความหมายของชีวิตที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการให้และช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ลุงเสือพบตัวเองยืนอยู่ที่จุดเดิมที่เขาเคยทิ้งเด็กหญิงไว้ เขาเห็นเธอยืนรออยู่ตรงนั้น คราวนี้เขาไม่ลังเลที่จะเข้าไปหา หนูหลงทางใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน มา ลุงจะพาหนูกลับบ้าน เด็กหญิงยิ้ม น้ำตาคลอเบ้าขอบคุณค่ะ ขณะที่ลุงเสือจูงมือเด็กหญิงเดินไป เขารู้สึกว่าโลกรอบตัวเริ่มเลือนหาย แสงสว่างจ้าเข้ามาแทนที่ ลุงเสือลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างเข้ามา เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในกระท่อมเก่าๆของตน ความสับสนเข้าครอบงำจิตใจ เขาไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเป็นความฝันหรือเรื่องจริง ลุงเสือลุกขึ้นนั่ง สายตาเหลือบไปเห็นถุงผ้าเก่าๆวางอยู่ที่มุมห้อง หัวใจของเขาเต้นแรงเขาลุกเดินไปหยิบถุงนั้นขึ้นมา เมื่อเปิดออกดูเขาพบว่าข้างในไม่ใช่เหรียญทองคำอีกต่อไป แต่เป็นเหรียญธรรมดาที่มีค่าไม่มากนัก แทนที่จะรู้สึกผิดหวังลุงเสือกลับรู้สึกโล่งใจ เขาตระหนักว่าความโลภและความกลัวที่เคยครอบงำจิตใจเขา มาตลอดหลายวันที่ผ่านมาได้จางหายไปแล้ว ลุงเสือตัดสินใจออกจากบ้านเป็นครั้งแรกในรอบหลายวัน เขาเดินไปตามถนนในหมู่บ้าน สังเกตเห็นว่าทุกอย่างดูเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือมุมมองและความรู้สึกของเขาเอง เขาเดินไปที่วัด พบกับพระที่กำลังกวาดลานวัด ลุงเสือเข้าไปทักทายและขอช่วยกวาดลาน พระรูปนั้นแปลกใจเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มและส่งไม้กวาดให้ ขณะที่กวาดลานวัด ลุงเสือรู้สึกถึงความสงบในจิตใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หลังจากกวาดลานวัดเสร็จ ลุงเสือเดินกลับบ้าน ระหว่างทางเขาพบกับเพื่อนบ้านที่กำลังแบกของหนัก เขาไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วย แม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อย แต่รอยยิ้มและคำขอบคุณของเพื่อนบ้านก็ทำให้เขารู้สึกอิ่มเอมใจ เมื่อกลับถึงบ้าน ลุงเสือนั่งลงและครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ทั้งความฝันและความจริง เขาตระหนักว่าชีวิตที่ผ่านมาของเขานั้นว่างเปล่าเพียงใด การใช้ชีวิตอย่างขี้เหนียวและเห็นแก่ตัว ไม่ได้นำความสุขที่แท้จริงมาให้เลย ลุงเสือตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเริ่มต้นด้วยการนำเงินเก็บ ที่เขาสะสมมาตลอดหลายปีออกมา แบ่งส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับโรงเรียนในหมู่บ้าน เพื่อซื้ออุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆที่ยากจน วันต่อมาเขาออกไปช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่กำลังซ่อมหลังคาบ้าน แม้ว่าจะไม่เคยทำงานหนักแบบนี้มาก่อน แต่เขาก็พยายามอย่างเต็มที่ ความเหนื่อยล้าทางกายกลับทำให้จิตใจของเขาเบิกบานขึ้น ทุกๆวันลุงเสือพยายามทำความดีเล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนน การแบ่งปันอาหารให้กับคนยากจน หรือแม้แต่การยิ้มทักทายเพื่อนบ้านที่เดินผ่านไปมา เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงของลุงเสือ จากคนที่เคยขี้เหนียวและเก็บตัว กลายเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และเป็นมิตร หลายคนเริ่มมาขอคำปรึกษาจากเขา และลุงเสือก็ยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนเท่าที่จะทำได้ วันหนึ่ง ขณะที่ลุงเสือนั่งพักผ่อนอยู่หน้าบ้าน เขาเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งเดินมา หัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อจำได้ว่า เป็นเด็กหญิงคนเดียวกับที่เขาเห็นในความฝัน หนูหลงทางค่ะ เด็กหญิงพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ หนูไม่รู้ว่าจะกลับบ้านยังไง ลุงเสือยิ้มอย่างอบอุ่น ไม่ต้องกลัวนะหนู เขาพูดพลางลุกขึ้นยืนมา ลุงจะพาหนูกลับบ้าน ขณะที่เดินพาเด็กหญิงกลับบ้าน ลุงเสือรู้สึกถึงความอิ่มเอมใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาตระหนักว่า นี่คือความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อพาเด็กหญิงกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ลุงเสือเดินกลับมาที่กระท่อมของตน เขานั่งลงบนเก้าอี้เก่าๆหน้าบ้าน มองดูพระอาทิตย์ตกดิน และยิ้มอย่างมีความสุข ลุงเสือได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญของชีวิต คติธรรมสอนใจ ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การสะสมทรัพย์สินหรือการเห็นแก่ตัว แต่อยู่ที่การแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นนำมาซึ่งความสุขที่ยั่งยืนกว่าการเก็บสะสมไว้เพียงลำพัง ชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นและสังคม แม้จะเป็นเพียงการกระทำเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อทำด้วยความจริงใจ ก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นทำความดีและเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทุกคนมีโอกาสที่จะเลือกเส้นทางชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความเอื้ออาทร หากคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องรถนิทานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ